อยู่น้ำ วิเล็กไปปะดูหน่อย
มึงมันเล็กมาก ดูนี่ รู้สึกว่าเอวมันเล็กไป กูไม่เคยเห็นใครใส่เล็กขนาดเนี้ยหรือพอดี แต่เมื่อกี้ใส่กระโปรงยาวมาพอเรารู้สึกว่า
แปลกๆไม่มันก็พอดีตัวไง
มันแบบ
ฮัลโหลเข้ามาแล้วไม่ทักทายกันเลยหนูเห็นนะ ไลฟ์มันขึ้น สวัสดีสวัสดี อยู่บ้านแล้ว
คือตอนไปลองอ่ะมันหลวมกว่านี้เพราะว่ามันเป็นชุดเช่าอะตอนไปลองอะแล้วอยู่ดีเขาก็แบบว่าแล้วก็บอกพอมันเช่ามันเป็นชุดเช่าไงอันนี้ชุดตัดอ่ะมันก็เลยเขาตัดเอวให้ด้วย
เออ อันนี้คือซื้อชุดคุยเลยเหรอ
อืมอันนี้ตัด
โอ้ทุกคนตอนนี้กำลังคุยเรื่องชุดคุยกันอยู่คุยแดงมาดิ
เล็กไปไหม
มาดูดิ
มันจะไม่เห็นใช่ไหม
คนไทยมีความเชื่อนะ
ใช่ไหม
ถ้าใส่คุยก่อนเรียนจบจะเรียนไม่จบ
โอเค
แต่คือไม่ได้จบมหาลัยนี้ไงไม่รู้เหมือนกัน นี่ คุยแดง แหวะ ฮัลโหล
คนน่าจะไม่ได้เจอ
เอ้ย เขาถามว่าอะไรวะ
เฮ้ยน่ารัก
Are you in Thailand right now? Yes.
Hello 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 lucky fans Hello lucky fans Hello lucky fan Who is lucky fans
Yes. แล้วกินลำคาญเออ Yes ค่ะ Finally in Thailand. ใช่หนูอยู่ไทยแล้วอยู่บ้านแล้ว แต่ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นเพราะตื่น
ใช่อยู่ญี่ปุ่น lucky ไปญี่ปุ่น
อะไรวะ ไม่หนูอยู่ หนูกลับมาถึงตี 5แล้วหนูก็นอนประมาณ7 โมง
แล้วก็ตื่นกี่โมง
ตื่นบ่ายโมง <laughs> นี่ไงกำลังกินข้าวโพดอยู่ค่ะ
โอเคนะพอใส่ชุดนี้รู้สึกโอเคแต่พอเมื่อกี้กระโปรงมันยาวๆมันแบบ
คุย
รู้สึกมันเล็กแต่ว่ามันต้องมีเสื้อเชิ้ตข้างใน
เสื้อข้างในอีกชั้นหนึ่งวะ ชุดบางๆ
มันเล็กไปไหม
ดูเล็กนิดนึง
ดูเอวกูมีแค่นี้ คนอื่นเขาใส่ใหญ่ๆวะ
ก็ดูอบอุ่นดี บ้านฝนตกเปล่าตกไหมอะ ฝนตกอะ
แดดจ้า
กำลังรู้ว่ามันมืดอยู่โอเคปะ ก็กำลัง มันมืดๆอยู่ How are you today, Fame? Good. I just woke up a while ago. Maybe like 1 hour.
Lucky time ลักกี้ทำ
ลักกี้ทำคิวนี้นะครับ
ใครอยากเห็นลักกี้งับเฟรม
โยบอกให้อ่านอะไรกูโมเน่มาตามให้ประชุมงานใช่ไหมโมเน่มาตามวันที่23เฟรมเห็นแชทวันที่27
ฮะ
โคตรแย่อะ
ไม่เปิดไลน์เลยเหรอ
ไม่เปิดแต่ว่าแบบ มันเยอะอะ <laughs> เยอะมากเลยอะ เออ ไม่แต่วัน23อะ มันคือวันที่ยุ่งที่สุด
ใช่ ไลน์เฟรมเยอะจริง บอลมันก็ไม่ตอบ <laughs> มันก็ดองเป็นเดือน
แบบว่า เดี๋ยวจะตั้งนี่แหละเคยเห็นคนตั้งอันนี้ที่แบบเหมือนเป็นโน้ตอะของโปรไฟล์อะจะตั้งว่างานด่วนโทรเลย เพราะไม่เห็นแบบไม่เห็นจริงๆ
อร่อย
What is your dog name? Lucky. Super name. Lucky อยู่หัวแพมหน่อยไม่ค่ะ อ้าว อาม่าเอาข้าวกะเพรามาให้ โอ้ย โอ้ยเสียงดัง เอ๊ะ พี่เอาใส่ใจเลย วันนี้เข้าทันไลฟ์ใช่ดีมาก ทุกคนหน้าหนูเล็กลง แบบมุมข้างมุมหน้ามันจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่ามุมข้างอะ ป้าได้ทำอะไรอย่างเลยมีความสุขวะ
ทำอะไรนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย ปกติแบบจะเข้าหัตถการอะไรใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือเก็บหัตถการเอาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหน้ายม แต่ว่านี่ไปทำอันนี้มาเขาบอกให้ยืดคอเพราะหนูชอบก้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันแบบมันมีเหนียงก็เลยยืด แต่บางทีแบบมันเหมือนไม่ใช่เหนียงว่ามันกดไปมันคือคอหนูแล้วหนูก็แบบทำไมคอมันตันวะ ใช่ ความฟิตยังอยู่ไหมหมายถึงอันไหนคะ <laughs> ยัง อู้กำ อู้เมืองจ้าง แล้วกะ อู้เมือง จางแล้วกะ อู้เมืองจางแล้วกะแปลว่าอะไรนะ
เอ๊ะ
อู้เมืองจางแล้วกะอู้เมืองพูดเหนือ คล่องหรือยังอะไรงั้นเหรอใช่ปะ ญี่ปุ่นสนุกไหมครับเป็นไงบ้างสนุกค่ะอุ้ย เอาไว้นี่ก่อน พี่ต้มผักใช่ไหม ผัก โอ้ยไนกี้เงียบ เงียบกัน ญี่ปุ่นสนุก ใช่ไหมเราไม่ได้ไป ญี่ปุ่นได้ประสบการณ์ใหม่ๆคือหนูนั่งหนูขับรถใช่ไหม4 ชั่วโมงเพื่อ ไปต่างจังหวัดที่ญี่ปุ่นแต่หนูจำไม่ได้
ประสบการณ์วิ่งผ่านสุสาน
เออใช่ เจอสุสานบ่อยมากโอ้ยแล้วก็มีเรื่องผีด้วย ไนกี้
คือความน่ากลัวไงเมื่อกี้ของ
คือ ตอนนี้ใส่ชุดยูกาตะค่ะ ตอนนั้นน่ะถ่าย TikTok อยู่เพราะว่าแม่ไป แม่ใส่ยูกาตะไม่ไหวละแม่ก็เลยกลับเข้าไปเปลี่ยนชุดแล้วเฟยก็อยู่คนเดียว ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ แล้ว ก็ตอนถ่ายคลิปใช่ป่ะคือหนูก็ถ่ายแบบองศาแบบเงยหน้าอะฟุบ แล้วสิ่งที่หนูเห็นคือมีคุณลุงคนหนึ่งอะเงยหน้าออกมาจากหน้าต่างใช่ป่ะแล้วเหมือนเขาก็ดูเว้ยดูว่าแบบตรงนั้นอะคนคึกคักไหมแบบเหมือนดู ทั่วๆไปว่าแบบมีอะไรบ้างใช่ป่ะคือหนูเห็นหน้าเขาที่ไม่มีลูกตาข้างหนึ่ง แบบ ลูกตาหายอะ ยื่นออกมาแบบมาดูเงี้ยแล้วหนูแบบ ช็อก เตือน
มึงไม่อยู่มีคนเล่าให้กูฟังว่า
ทำไมมีใครเล่าเหรอ
แบบคือเหมือนตอนเขาเด็กๆอ่ะเขาแบบ เขาบอก
มาพูดใกล้ๆมาพูดใกล้ๆ ผีญี่ปุ่นเหรอหนูไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อะแต่เดินหนีเลยอะแบบน่ากลัวมาก เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ตอนนั้นไปกินข้าว แล้วก็มีคนเล่าบอกว่าเออเนี่ยเด็กๆเขาอะเหมือน ปิดไฟแบบจะขึ้นแล้วใช่ไหมแล้วแม่เขาบอกว่าถ้ามีใครเรียกอะอย่าหันนะ
เออ
เออเขาเล่าแค่นั้นแหละแล้ววันนั้นอะพอก็กลับบ้านมาไอ้เหี้ย
โคซิมเปิลเลย
ระแวงระแวงทั้งวันเลยจะมีใครเรียกเปล่าวะจะมีใครเรียกเปล่าวะ แล้วไปอยู่บ้านคนเดียวไงเฟรมไม่อยู่แม่ไม่อยู่พ่อไม่อยู่มาไม่อยู่
อ๋อ ผมปิดเลยดิ
จะมีใครเรียกเปล่าวะ
ใครอะ
ไม่รู้ ซ่อมอะไรหรือเปล่า
ตรงงานเหรอ งำงำ จับมือใช้ผมทรงนี้ได้ไหมครับชอบไหมพี่หนูผมทรงนี้อยู่แล้ว รู้ไหมว่าไปตัดผมมา
ไม่รู้
ก่อนไปญี่ปุ่น
มีคนรู้ไหม
แล้วพี่รู้ปะมีรู้มี
ไม่มี มันเหมือนเดิมเป๊ะ
มี พี่คนหนึ่งเขารู้เขาบอกว่าเฮ้ย ตัดผมทรงนี้แบบทำผมน่ารักอยู่ในญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ๆไม่ได้
นะ ไม่ได้น่าเกลียด รู้นี่เก่งมาก คุณวอเตอร์เก่งมาก ยำนี่หนู ใส่ หมวกเอาลักกี้ใส่หมวกลักกี้ใส่หมวก
นี่แล้วสภาพใส่หมวก ก็เป็น อย่างนี้
We get outfit fame again 10 at today, right? Yep. Already finished the outfit schedule. โอ้ยพี่ปากหวานจังจัดทรงอะไรก็น่ารักเสมอว้ายตายแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดนะแต่ว่าไม่เป็นไรก็น่ารักดี <laughs> เอ้ย เอ้ยเฟยว่าจมูกเฟยพัง ตั้งแต่ไปญี่ปุ่นแล้วหรือเป็นลองโควิด ไม่รู้อะคือหนูไปญี่ปุ่นมา20 วันใช่ไหมแล้วตอนนี้หนูแบบได้กลิ่นอ่อนมากๆแบบว่าบางทีก็ได้กลิ่น
โควิด
อ๋อลองโควิด มั้ง แล้วแบบความพีคคือมันมีเด็ก ญี่ปุ่นอะ เขาบอกว่าคาวาอี้
อะไร
<laughs> คาวาอี้บอกน่ารักอะไรกันใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าถ่าย TikTok อยู่หรอหรือก็บอกว่าใช่เขาก็บอกขอ TikTok ได้ไหมก็เลยแบบเออไหนๆก็เลยไหนแล้วก็พิมพ์ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ว่าแบบเหมือน เขาสูบ smoking อยู่ แต่หนูไม่ได้กินเลยอะ หรือว่าบุหรี่ญี่ปุ่นมันไม่มีกลิ่น แต่ไม่ได้กินเลย
คนใส่ได้
เพราะปกติหนูแบบ sensitive กับ เฮ้ยน่ารักว่ะ
แย่ง
ปกติอะ sensitive กับ พวกกลิ่นบุหรี่มากแต่ว่าอันนี้ไม่ได้กลิ่นเลยงงมาก คิดอยู่ไปโควิดอีกรอบอ่ะ เด็กญี่ปุ่นตาถึงไอเนี่ย <laughs> จมูกบอดละสาว
คืออะไรอะไรคือจมูกบอล
จมูกบอดอะแบบ
อ๋อ บอดเข้าใจนึกว่าบอล
ใช่ Yeah. แล้วหนูเจอแฟนคลับที่งานแฟนมีด้วยสนุกมาก Thank you for coming นะคะ Still remember Nihongo word อยู่ตอนนี้ ขอบคุณสำหรับของขวัญ ทุกคนกินอะไรบ้างวันๆเนี่ยอยากรู้ นี่ อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้คืออะไร
ใครเอามาให้ Look at this อะไรไม่รู้อะ เอามาให้ มีน้อง มีโมเน่อะ ฝากออเดอร์ เครื่องสำอาง
อือฮึ
แล้วน้องบอกตอนไหนรู้ปะ บอกตอนที่กำลังจะเดินเข้าตม
กลับมานะ
เออ บอกเมื่อวานก็เลยแบบมาอยู่20 วันน้องเพิ่งบอกเมื่อวานว่าอ๋อ ก็เลยถ่ายไปว่าเออถ้าพี่หาเจอเดี๋ยวพี่ซื้อไปให้นะแต่ว่า ถือพาสปอร์ตอยู่เลยอะตลกดี สาวรสเหรอ สาวรสกินเป็นเปล่า
เอ๊ะเอาเลยไม่เป็นไร
เฮ้ย passion fruit เฮ้ย หนูช่วงนี้หนูได้ยินคำนี้มาบ่อยแบบคำว่า passion แปลว่าใจรัก passion ปอนแปลว่าอะไร
ฮะ
passion แปลว่าอะไร หาคำไทย
เอาคนไทยเลย ไม่รู้
เหมือนมีเป้าหมายอะไรเงี้ยนะ
เออเออต้องไปต้องไป
ปกติ passion จะได้ยินว่าแบบเหมือนมีคำว่าแบบแปลว่า มีเป้าหมายเราอยากจะไปให้ถึงใช่ไหมมี passion ใช่ไหม ไปดูนี่มาพี่ฟา ฟาโรส ฟาโรสทอล์กเขาบอกว่า passion จริงๆอ่ะ มันแปลว่าใจรักเออก็เลยแบบว้าว ก็ดีเนาะ ก็เลยแบบชอบคำนี้ แรงผลักดันโอ้ใช่ อืมมานานไหมไม่รู้ค่ะ แล้วแต่เน้น feel จนกว่าผักจะต้มเสร็จค่ะหนูอยากกินผักก่อนแต่หนู กินนี่ได้ ญี่ปุ่นหาผักกินยากอยู่นะ แบบตามร้านอาหารไม่มีผักเลยอ่ะ อืม เพื่ออะไรสวยน่ารักชีวิตหวาน จื้อ คือหนูไปลองมาหมดทุกอย่างแล้วที่เขาบอกให้ลองในญี่ปุ่น ครั้งหน้าทริปหน้าหนูอยากไป สักอย่าง ไปโอซาก้าไปโอซาก้าไหม
อะไร
เที่ยว
อยากเล่นแจ๊กี้
<laughs> ชอบ
ใจดี
เยี่ยมเยี่ยม ทำไมกลับมารอบนี้น่ารักกว่าเดิมจังไว้ พี่หนูก็เหมือนเดิม หนูว่าหนูแต่งหน้าดีขึ้นไม่รู้ แบบว่าเหมือนกันอยู่ดีๆก็แบบเหมือน skill up แต่ว่าพอกลับไปเรียนมหาลัยนะจะแต่งหน้าแย่กว่าเดิมอีกไม่ชอบเลย เหมือนแบบ พยายามแบบค่อยๆค่อยๆละเมียดละไมแล้วนะครูก็ยังแต่งหน้าแย่เหมือนเดิมอะ น่าจะเป็นแบบสภาพผิว นงผิวหน้าด้วยมั้ง อืม ผักมาแล้ว I'm Fam from Malaysia. Huh. Is that you? Hi. Right? I remember that. เอาผักมีเท่านี้ได้ I remember that you come to BNK Expo 48 Expo, right? With your friends. เอ้ย อะไร
ใจเย็น ใจเย็น
เอ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
รักจริงใจเย็น
นี่หนู วางแผนชีวิตหนูไว้แล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นงานไหนของ BNK หนูจะไปร่วม ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้ จริงๆนะ แล้วหนูก็อยากจะบอกว่าหนูทำเต็มที่แล้ว <laughs> ในการทำทุกอย่าง <laughs> ให้มันเป็นดวงกันละกันตอนนี้ ลากีลากีฝนตกหรือยังคะพี่ยังค่ะมันมืดอยู่ แต่มันไม่ตกอ่ะหนูว่าน่าจะยังไม่ตกนะคะ เพราะวันนี้หนูจัดของด้วยหนูเอาของที่พี่ๆทุกคน ทำแบบเป็น อะไรอะ ไอเนี่ย เขียนจดหมายหรือว่าแปะอะไรเงี้ยหนูก็เก็บเอาไว้ใช่ไหม แล้วหนูอ่ะก็เก็บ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 รวมๆกัน แล้วตอนนี้มันก็ แน่นมากเลย งั้นพี่ก็จะไปทุกงานเลยค่ะจริงนะ จริงๆหนู อยากทำหลายๆอย่าง แต่หนูไม่รู้ว่าหนูจะได้ทำไหม ขอบคุณที่ยังอยู่ข้างๆนะ ซึ้งไหม แต่ว่านั่นแหละ จะไม่มีประกาศ จะ ไม่มีประกาศแบบพี่เฟนี่ใช่ไหม <laughs> เฮ้ยดูดีกุ๊ก กัก ไม่รู้ไม่รู้ ว่านั่นแหละบอกไว้ก่อน แต่ว่าถ้าใครคิดถึงก็มาหากันได้แต่ว่าจะไกลนิดนึงไกลแบบไกลนิดนึง ไม่เวเศร้าอ่ะ หนูแค่ไม่อยากให้ทุกคนหายไปเท่านั้นเอง <laughs> แต่ว่าหนูไม่ได้จะบอกว่าประกาศแก๊สนะจริงๆ ประมาณนั้นก็เป็นประสบการณ์ชีวิตชีใจ
แชร์เวท ชีวิต
มันน่าจะเป็นเรื่องที่หนูกังวลที่สุดแหละตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นจนกลับมาตอนนี้หนูยังคิดอยู่เลยว่าเออทำไมถึงแบบ ไม่กลับไทยเร็วๆอะไรเงี้ยแล้วหนูก็คิดว่าแบบว่าทั้งปีไม่ได้พักเลยนะอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็โอเคงั้นก็ขอเที่ยวหน่อยละกันก็เลยไปเที่ยวกลับมาญี่ปุ่นแล้วก็เดี๋ยวญี่ปุ่นเดี๋ยวจะไป <laughs> อีก ใช่ ประมาณนั้นก็เลยคิดหนูกลัวกลัว กลัวที่สุดแล้ว เพราะหนูไม่ขยับอะไรเลยหนูพยายามขยับโซเชียลอยู่นะ แต่งานวงอะไรหนูไม่ค่อยขยับเลยใช่ไหมปอน
เออใช่แล้ว
เฟมีงานอะไรไหมตอนเนี้ย
มีเลย
มีงานอะไรไหม
ไม่มี
คือโคตรเศร้า
ไม่มี
<laughs> นั่นแหละคือหนูไม่อยู่เองด้วยแหละก็เลยไม่มี ได้เลยเอาอันนั้นน้อย เอาไว้สับขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาหาประสบการณ์ใหม่ๆที่ใหม่ๆกันเนาะ เจอกันงานจับมือนะครับได้เลยครับงานจับมือจะอยู่ส่งวันที่ วันแรกคือวันเสาร์ส่วนวันอาทิตย์หนูมีบินค่ะ ขอบิน <laughs> ขอไปบิน ขอตัวไปบินก็เลยอาจจะต้องแบบรีบกลับนิดนึง ใช่เพราะว่าไฟล์ 5 ทุ่ม เลิกงาน 3 ทุ่มเดินทาง1 ชั่วโมงหนูว่าทัน สุวรรณภูมิทันไหมถ้าเลนหนูเสร็จ 3 ทุ่ม แล้วเราก็วึด ไปสนามบินแล้วหนูก็วุบเข้าไปเลยอะไรเงี้ย คิดว่าทันเฉียดเฉียดตกเครื่องนิดหน่อย เขาให้นั่งรถป้าสนามบินอะถ้ารีบอะ
รถอะไร
รถแบบ เหมือนรถกอล์ฟอะสนามบินอะ
เหรอ
เขาให้นั่งวะ
ไม่ใช่
เนาะ น่าจะให้นั่งไม่รู้แต่ว่าหนูยังปกติดีอยู่อาจจะไม่ได้ Forever with น้องเฟรม so cute ทันใช่ไหมทัน ไม่ต้องบินได้สูงอย่างใครเขา <laughs> โคตรตลกอ่ะอันที่พี่กิตตินเล่นแบบตลกมากเลย ฉันจะพยายามไปหาเธอนะรอบนี้ทุกคนมันไม่ใช่งานสุดท้ายของชีวิตหนูนะ <laughs> ไม่ต้องตกใจขนาดนั้นมันไม่ใช่งานสุดท้าย
หรืออาจใช่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องไม่ใช่
หรือจะใช่
ไม่เอา
อาจจะใช่ก็ได้นะ
อืมเฮ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่งานสุดท้ายโอ้ย โอบีอยู่ข้างชั่วโมงเย้ พูดสักกว่าเลยไม่ใช่งานสุดท้ายแน่นอนค่ะงานเฟรมยังมีอีกเยอะ
เหรอ
เออเยอะ
เหรอ
อืม
ตอนนี้
ฮะ ตอนนี้พักผ่อนอยู่ไง อืม ใช่ใช่พูดเป็นลางโอ้โห
นะ
เอ้ยรู้ป่ะขึ้นเครื่องบินอะแล้วมันแบบโคตรน่ากลัว
ทำไม
เพราะมันเพิ่งมีข่าวล่าสุดไงแบบว่า
อืมเยอะมากช่วงนี้
ประเทศเออช่วงนี้เครื่องบินตก เครื่องบิน บิ้วอะบ่อยมากอะ ก็หนูก็กลัว มากเลย อย่างกับ panic อะหนูเอาสกุชชี่มาบีบ หนูว่าน้องแชมแพร่เชื้อให้หนู ใช่แชมแพร่เชื้อให้เฟรม
ทำไมแค่นี้อ่ะ
ไม่เอาสกุชชี่มา
โอ้
เฟรมไปซื้อสกุชชี่
เต็มบ้าน เต็มบ้านมาก
ใช่หนูไปซื้อสกุชชี่มาเพราะว่าน้องมีใช่ไหมแล้วหนูก็แบบ มันสนุกตรงไหนแล้วหนูก็ไปบีบของน้องหนูก็แบบอุ้ยติดใจว่ะ ก็เลยมี เต็มเลย ชอบมากๆอืม ซื้อของฝากน้องไหม ซื้อค่ะ ซื้อสติชมาฝาก แม่เลือกให้เลยนะ แม่เลือกให้น้อง <laughs> แล้วหนูก็แบบหนูบอกอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมแม่บอกว่า เอานี่ดีกว่า ให้น้องแชมน้องแชมแชมคนไหนอะไรเงี้ยนะ คือเพื่อนหนูคนหนึ่งชื่อ ลิสใช่ไหม แล้วแม่บอกว่าเป็นผู้ชายหรือเปล่า ผู้ชายที่ไหนชื่อลิสวะอลิสอะ แปลกๆวะ เออ ลิซซี่อะ
ติดจริง
เนอะ สติชน่ารัก ไม่ใช่เวทมนต์แต่ เธอทำให้เราหลงได้โอ้ Your Thai so good เก่งมาก นั่นแหละ หนูไปอิสมาลุอ้วยก่อนนะ แล้วก็ เดี๋ยวมาไลฟ์บ่อยๆถ้าหน้าตาดี <laughs> เดี๋ยวกลับมาถ้าหน้าตาดี
แสดงว่าหายไปนาน
ไม่แบบกระโปรงมันหน้าตาแย่เกินไปอ่ะ <laughs> คือหนูไปวิ่งกลับมาเงี้ยแล้วแบบ ก็นิดนึง แล้วช่วงนี้ไม่มีคิ้วด้วยแต่ว่าเขียนคิ้ว
วิ่งหน้าตาแข็ง
ซื้อแฮร์ดี้กลับมาไหมซื้อเสื้อคาร์ดิแกนฮัฟเฟิลพับมา เพราะว่าที่เหลือมันใหญ่ มันเป็นของใหญ่แล้วก็แพงก็เลยไม่ได้ซื้อแม่ไม่ให้ซื้อแล้ว งวดนี้ได้วิเวียนมา เพราะว่าชอบอันนี้แบบอยากได้นานแล้ว ก็เลยจะเป็นสร้อยโปรดตอนนี้เลย หน้าตาดีตลอดอยู่แล้วปะแกเก่งอะขอบคุณนะ โอเคไว้เจอกันนะคะ13 12งานนี้ชัดเจน ผมยาวผมสั้น มีสองทรงแน่นอน โอเค บ๊ายบาย
อย่าเพิ่ง
เอ้ยชุดลูเมอร์ใส่ผมยาวผมสั้นดีอะคิดอยู่
อย่าเพิ่ง
ตอนบอกอ้าว
ยัง เรียบลิ้นอยู่เลยเพิ่งตื่น เงียบ
ไม่เอาเสียวโดนกัดอะน่ากลัว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ลักกี้อายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่10 ขวบยัง
สิบกว่าแป๊บหุ้ย
ว้าย เฮ้ย
นิ้วปอนนิ้วปอน โอ้โอ้ลูกชาย
น่ากลัว
โอ้ลูกชายโอ้
วันตอนนี้นะคะไปเจอกันซ้อมไปจุมปา
โอ้ โอ้โดนเกมเต้นใช่ไหม รอดีกว่า
in handshake event okay lock your schedule and stay with me นะคะ stay เลยอะ sleep at the hall don't go back home or hotel okay stay stay bye bye ไม่
หมาอยู่ไหน